ครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมมาอยู่กับผมที่อาเชียโกนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำไฟนะไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับ ไฟอย่างนี้นะครับ นี่แต่ว่ามันจะสว่างน้อยกว่านะครับ โอเคนะครับ ก็วิธีการทำนะครับ ให้คุณมีสาย ยู เอส บี โดนะครับ ที่มันแบบไฟติดนะ ไฟติดตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องใส่ไว้แบบนี้ด้วยนะครับแบบนี้สองอันนะครับ แล้วก็นี่แบตเตอรี่โดนะครับ ต้องเอาไปชาร์จก่อนนะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ โอเค แล้วให้คุณเอาเนี่ยไอ้สายไอ้เนี่ยเอาแล้วก็เอาไอ้นี่มานะครับ สักอันหนึ่งผมเอาสีทองแล้วอันสีทองอ่ะไฟมันแรงนะไฟมันติดดีกว่านะครับ โอเคนะครับ แล้วก็นะครับให้คุณเนี่ย เอา เออเนี่ย เจ้าเนี่ยมาเสียบกับเจ้านี้เลยนะครับ เดี๋ยวนึงนะครับเจอกัน นี่ครับเสียบเข้าไปเลยครับเสียบให้มันแน่นนะครับ จิ๊บปึ๊บอุ้ยเดี๋ยวหยิบเจ้าแป๊บนึงอืมโอเคนะไฟติดแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ต่อกันแล้วนะครับ นี่ครับ ต่อกันแล้วนะครับ ไฟติดแล้วนะครับ แล้วก็อีกอันนึงอีกอันนึงก็ติดนะครับ นี่นะผมก็ขอจบคลิปนี้สิ่งนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย